สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ ซึ่งวันนี้เราพบกันในวันพฤหัสบดีที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ค่ะ ดิฉันอนุภาสีรวงนะคะ ก็มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมานี้ค่ะ ภาพรวมก็ถือว่าแกว่งตัวอยู่ในแดนลบนะคะ ซึ่งก็เป็นไปในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นต่างประเทศค่ะ ปัจจัยที่เป็นปัจจัยลบก็คือการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐค่ะ รวมทั้งสถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางนะคะ ที่ยังมีความคุกรุ่นอยู่นะคะ ก็ทำให้เป็นปัจจัยกดดันนะคะ บรรยากาศการลงทุนนั่นเองค่ะ โดยเช้าวันนี้ค่ะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดอยู่ที่ระดับ 1,425.31 จุด ลดลง 12.54 จุด หรือว่าคิดเป็น 0.87% มูลค่าการซื้อขาย 21,239 ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นไซในวันนี้ค่ะ ก็ขอนำเสนอหุ้นบริษัท ADVANC Info Service จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่าหุ้น ADVANC ค่ะ ราคาหุ้น ADVANC นะคะ เขียวสวนทางภาพรวมตลาดที่ลดลงในวันนี้ค่ะ ขณะที่ในช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เริ่มมีการพรีวิวนะคะ ในเรื่องของงบไตรมาส 3 ออกมาบ้างแล้วนะคะ เราเลยได้นำหยิบยกบทวิเคราะห์ของโบรกเกอร์ 2 แห่งค่ะ ที่มีการออกบทวิเคราะห์นะคะ ถึงหุ้น ADVANC นะคะ เกี่ยวกับผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ 3 ด้วยค่ะ เริ่มกันที่บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้นะคะ ได้มีการคาดการณ์ค่ะว่า ADVANC นั้นจะมีผลการดำเนินงานที่แข็งแกร่งนะคะ Q on Q ในไตรมาสที่ 3/66 นี้ค่ะ แม้ว่าจะเป็นไตรมาสที่อ่อนแอตามฤดูกาลนะคะ แต่คาดว่าผลประกอบการจะยังคงแข็งแกร่ง Q on Q ค่ะ นอกจากนี้ผลประกอบการควรได้ประโยชน์เพิ่มเติมเต็มจากค่าไฟฟ้าที่ลดลงนะคะ และการจัดการต้นทุนอย่างยั่งยืนค่ะ คาดว่าไตรมาสที่ 3/66 นี้นะคะ ผลประกอบการของ ADVANC ค่ะจะอยู่ที่ 7.3 พันล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น 2% Q on Q และ 22% Year on Year ค่ะ พร้อมทั้งคาดว่า จะยังแข็งแกร่งนะคะในไตรมาสที่ 4 ด้วยนะคะ เมื่อเทียบไตรมาสต่อไตรมาสหรือว่า Q on Q ค่ะ การปรับโครงสร้างราคาในธุรกิจมือถือน่าจะมีผลกระทบที่ชัดเจนมากขึ้นในไตรมาสที่ 4/2023 ในขณะที่การดำเนินงานของ FBB อาจจะได้รับแรงกดดันเล็กน้อยจากการเข้าซื้อกิจการ TTTBB ค่ะ ขณะนี้คาดว่าธุรกรรมจะเสร็จสิ้นภายในสิ้นเดือนตุลาคม 66 นะคะ อย่างไรก็ตามประโยชน์จากค่าไฟฟ้าที่ลดลงเพิ่มเติมสามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม และค่าใช้จ่ายทางการตลาดก็น่าจะสูงขึ้นตามฤดูกาลด้วย ยังคงแนะนำซื้อสำหรับ ADVANC นะคะ ประเมินมูลค่าเหมาะสม 252 บาทค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะบล.ทิสโก้ก็มองว่าปัจจัยเสี่ยงของ ADVANC ก็คือภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยที่ยืดเยื้อและลึกค่ะ และสงครามที่เกิดขึ้นใหม่ระหว่างผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือด้วยค่ะ ด้านบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินนะคะ มีมุมมองที่เป็นกลางต่อแนวโน้มกำไรปกติในไตรมาสที่ 3/66 ของ ADVANC ค่ะ โดยคาดไว้อยู่ที่ 7.1 พันล้านบาทนะคะ เติบโต 13% year on year แต่ว่าลดลงนะคะ ลบ 1% Q on Q ตามฤดูกาลค่ะ โดย year on year นะคะ ก็หนุนมาจากแรงกดดันนะคะ ในด้านของต้นทุนค่าไฟและค่าเสื่อมลดลงค่ะ ผสานกับการควบคุมค่าใช้จ่ายการตลาดที่ทำได้ดี ทำให้คาดว่า EBITDA จะเริ่มเติบโตตามเป้าบวก 5% ค่ะ เมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกของปี 2023 นะคะ ที่บวก 2% แม้ว่ารายได้บริการยังไม่เด่นนะคะ ฉุดจากกำลังซื้อและฤดูกาล แต่ในเรื่องของโมเมนตัมไตรมาสที่ 4/66 คาดโตต่อ year on year นะคะ ซึ่งเป็นผลมาจาก High Season และหวังผลการทยอยออกมาตรการกระตุ้นกำลังซื้อของภาครัฐค่ะ ดังนั้นนะคะยังคงกำไรทั้งปีนะคะ เติบโต 9% year on year นอกจากนั้นยังมองบวกนะคะ ต่อความพยายามเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของ ADVANC ทั้งจากการครองคลื่น 700 เพิ่มนะคะ และการเตรียมซื้อ Tree Broadband ค่ะ โดยประเมิน Upside ดีลซื้อ Tree Broadband ราวบวก 2.7 บาทต่อหุ้นนะคะ คงคำแนะนำซื้อค่ะ แล้วก็เลือก ADVANC นั้นเป็นหุ้นเด่นในกลุ่มด้วยนะคะสำหรับราคาเป้าหมายนะคะ ที่ทางบล.กรุงศรีพัฒนสินได้ประเมินไว้ก็คือ 264 บาทนั่นเองค่ะ ปิดการซื้อขายในภาคเช้านะคะ ADVANC ก็ถือว่าเป็นชาวสวนในวันนี้เลยค่ะ ปิด 226 บาทนะคะ บวกไป 1 บาท หรือว่าคิดเป็น 0.44% ค่ะ มูลค่าการซื้อขาย 751.41 ล้านบาทนะคะ และนี่คือหุ้นเด่นหุ้นร้อนที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังวันนี้ค่ะ หากนักลงทุนท่านใดนะคะ ต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com นะคะ แล้วก็ยังติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram ค่ะ เช่นเคยรับชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube Channel นะคะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14 นาฬิกาค่ะ และวันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตาม สวัสดีค่ะ